มือแตะบาตระวังครับอาจารย์จากการบ่าเลย แตะ ภัตตาหารด้วยนะครับ อาว่าตามผมเด้อ ทานังเมปริสุทธัง นิพพานังปรมังสุขัง นิพพานะปัจจโยโหตุ เอตานิมะยังพันเต สลากภัตตานิ สปริวรานิ อสุกัฏฐาเน ถปิตานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ เอตานิ สลากภัตตานิ จตุปัจจยทานัง สปริวรานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทิฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย สรากภัตตาหาร พร้อมทั้งปัจจัย กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับ รับแล้ว เพื่อประโยชน์ และความสุข ความเจริญ แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ด้วยแก่ญาติทั้งหลาย มีบิดามารดา สามีภรรยา บุตรีบุตตา ปู่ย่าตายาย เจ้ากรรมนายเวร และญาติพี่น้องทั้งหลาย ที่ร่วงลับไปแล้วก็ดี ที่ยังมีชีวิตอยู่ก็ดี
ยังมีชีวิตอยู่ก็ดี
ถ้าท่านตกทุกข์
ถ้าท่านตกทุกข์
ขอให้พ้นจากทุกข์
ขอให้พ้นจากทุกข์
ถ้าท่านถึงสุขแล้ว
ท่านถึงสุขแล้ว
ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ขอให้สุขยิ่งขึ้นไป
ขอให้พบนักปราชญ์
พบนักปราชญ์
พบศาสนา
ศาสนา
มีทรัพย์โภคา
ทรัพย์โภคา
ขอให้มีปัญญา
มีปัญญา
เป็นสัมมาทิฏฐิ
เป็นสัมมาทิฏฐิ
ทุกทุกชาติ
ทุกชาติ
ตราบเท่า
ตราบเท่า
สิ้นอาสาวะไขนุ่นเทิน
เถิด สาธุ
สา ธุตีกลองนะครับ
โอ้ยบ่ได้อัน
เข็นบ้านเข็นพระเขาก็ด้วย
โสยถามณิโชติลาโสยถา
สัพพิติโย วิวัชชันตุสัมภโรโค
ชันตุสัมป โร โค วินัยนะปัญจยคุณตาราจา
วินั คุณตราจาริยุปาการจามาตาปิตาจยตากาปิยามามังสุริโยจันทิมาราชาคุณวันตานาราปิจาพระมมาราชาอินทาจ
ราช มาตาปิตาจยตกาปิยามามังสุริโยจันทิมาราชาคุณวันตานาราปิจา อินทาจตุโลกปาลาจเทวตายโมมิตามนุสสจมัชฌตาเวริกาปิจสัพเพสัตตาสุขีโหตุปุญญานิปกตานิเมสุขังจติวิทังเทตุขิปังปะเปทโวมะตังอิมินาปุญญกรรมเมนะอิมินาอุทิเสนาจากขิปาหังโสระเพเจวตันหุปาทานาเชตานังเยสันตาเนหินาธัมมายาวานิพานาโตมะมังนาสันตุสัพพทาเยวายตาชาโตภเวภเวอุชุจิตังสติปัญญาสันเนโควิยังอินามาราลพันตุโนกาสังกาตุมจาวิริเยสุเมพุทธาภิปาวโรนาโทธัมโมนาโทวารุตตโมนาโทปัจเจกพุทโธจะสังโฆนาโทตาโลมะมังเตโสตามานุภาเวนะมาโลกาสังลพันตุมาทัสสะปุญญานุภาเวนะมาโลกาสังล ตุมาทุกขปัตตาจานิทุกขปยปัตตาจานิปยาโสกปัตตาจานิโสกาหุตุสัพเพ
มารับหัวกระซานะครับเด้อ ของใครของมันเด้อ เข้าแถวนะครับเข้าแถว จะเป็นระเบียบระเบียบเรียบร้อยนะครับเราไม่ต้องไป โชว์กันเนาะ ลงมาด้านนี้ก็ได้ครับมาด้านนี้เลยไหม เลือกดูเลยนะครับของใครของมันนะครับ ลงมาด้านล่างเลย วันนี้แจ้งนะครับลงอุโบสถสัญจรที่วัดโพธิลานะครับกลุ่มแม่บ้านเราจะทำโรงทานผัดมาม่านะครับเราต้อง
แม่น้อยมาด้วย
อาจารย์ที่จะได้วัดเราก็จะเดินทาง
แม่น้อยมาในไลฟ์สด
ไปบ้านโพธิลา พระคุณเจ้าก็จะให้ผู้ช่วยคนนำลงมารับนะครับไปลงอุโบสถนะครับลงพร้อมกันนะครับโยม
ไม่ได้ว่า วันนี้เทน้ำเป็นขันเลยอ่ะ แบบกรวดน้ำแบบเป็นขันเลยนะกรวดครบหมดเลย เอาจะแบบ
คุณพ่อคุณแม่เราจะร่วมเดินทางกับเตรียมตัวนะครับเนอะ
ตั้งใจไว้น่ะ
รอคุณรถอยู่ที่บ้านคุณแม่บุษดีนะครับเราเรียกว่าศาลาประชาคมเรา จะเอารถไปรับ ท่านใดจะร่วมเดินทางไปร่วมบุญนะครับลงอุโบสถสัญจรและบุญทอดเทียน
ป้า
ที่วัดโพธิลา
<laughs> คุณยายมีขนมฝาก
เอาวันนี้คุณพ่ออิ่มบุญนะครับหน้าตาแจ่มใสเลยวันนี้ มาดูที่ไหนก็ยังอ่อนอ่อนเยาว์อยู่ไม่รู้คุณพ่อใช้ครีมเลยไม่รู้
คุณยายมีขนมฝากป้าแตนนะฮะ
ที่จะขอคุณพ่อใช้มั่ง อ๋อครับ
อ่ะนะฮะก็เสร็จสิ้นนะฮะการทำบุญนะครับ จบลงแล้วนะครับผมนะประเพณี
โอ้ยสู้พ่อไม่ได้ครับสู้พ่อไม่ได้ยอมรับว่าสู้พ่อไม่ได้จริงๆ
บุญข้าวสากนะฮะ ประเพณีที่ดีงามงดงามนะที่ทาง นะอีสานตอนบนนะฮะแต่ละภาคแต่ละเขตแต่ละจังหวัดก็อาจจะเรียกไม่เหมือนกันหรือมันมีวัฒนธรรมการปฏิบัติไม่เหมือนกันเนาะนะฮะอย่างภาคใต้เนี่ยเราก็จะได้ยินว่า นะบุญเดือนสิบใช่ไหมฮะหรือว่าทางอีสานตอนล่างนะทางสุรินทร์บุรีรัมย์นะฮะศรีสะเกษก็จะเรียกว่า แคเบนหรือเบนตูชนะฮะ